ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับ Minecraft ครั้งนี้นะครับ วันนี้พวกเราจะทำการแก้ไขตัวเกม Minecraft ให้เป็นแบบในแบบของคุณนะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ ที่ผมทำการแก้ไขนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณดูตัวอย่างนะครับ อ่ะ ทุกคนเข้า Minecraft พี นะครับ หน้าเดือเข้า Minecraft แรงถ้าคุณเป็นใช้ดีแท้ครับ ถ้าคุณใช้ดีปลอม Minecraft พี ครับ ล็อกอินครับ ซึ่งนี่ครับ Minecraft ของผมนี่ครับ ตามหลักจะเป็นโมแจงใช่ไหมครับ และการอะไรพวกนี้จะเป็นอะไรต่างๆนานานะครับ ผมจะโชว์ตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่น Texture Pack ตัวนี้สมัยครับ Texture Pack นะครับ คือว่า Good Morning เวอร์ชัน สี่ คือผมทำการแก้ไขแล้วครับสมัยครับ Server M M N Edit ได้นะครับเห็นครับเมื่อทำการกดไปแล้วมันทำการโหลดครับ โหลดปุ๊บ ตัวฟอนต์ต่างๆจะถูกเป็นแบบ Full เอช ดี ขนาด สองร้อยสิบหก บิต และรูปภาพต่างๆนานาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกอย่างครับตึ้งตึ้งอ่ะกด X ออกนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ตามหลักจะกลายเป็นโหมดแดงครับ แต่ถ้าเมื่อเข้าเกม Enter the Game ครับจะกลายเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ อ่า ผมจะเซตไว้นี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้แหละครับ อ่ะ ผมจะให้ดูนะครับ วิธีการแก้ไข Texture Pack แบบง่ายๆที่สุดนะครับ นี่ครับ แพ็คคือตัวนี้ครับ แพ็คคือตัวนี้นะครับ แพ็คตัวนี้ แพ็คคำนี้คือจะเป็นคำพวกนี้ครับ สามารถใส่ได้สุดๆทั้งหมดเท่านี้ครับ สองบรรทัด รูปภาพขนาด สองร้อยสิบหกคูณสองร้อยสิบหก นะครับ อันนี้ด้วยครับ สองร้อยสิบหกคูณสองร้อยสิบหก นะครับ อ่า เมื่อทำการเข้าเรียบร้อยนะครับ เอ็กออกกันครับ เนี่ยครับ เข้ามาครับแรงเรือ ผมง่ายดีสำหรับตัวผมนะครับ เพราะผมใช้ไอดีไทยเรียบร้อยแล้ว ใส่รหัส นี่ไหมครับ แรงแบบสามารถดูข่าวได้รอบทิศทางนะครับ ไม่รู้ทุกทิศเลยอ่ะอ่าฮะนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ นะครับ ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิม เข้ามาติดพีครับ สมัยครับเซิร์ฟเวอร์คอมครับ ขออนุญาตตัดคลิปชั่วคราวนะครับ เพื่อทำการให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เอ ล็อกครับ ล็อกคือนะครับ Texture Pack Server ก็จะเป็นแบบนี้ครับ กระจกเป็นบล็อกทุกอย่างนะครับ นะครับ language ผมทำการเซตนี่ครับ ตัวเกม ถ้าจะลงพิฟาภาษาไทยต้องเป็นสระลอยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่งั้นมันจะยังไงอะพูดไงดีไม่รู้นะครับ พูดไม่ถูกครับ นะครับ ผมก็ใช้ตัวใหญ่ไปดีกว่า นะครับ แต่ถ้าฟอนต์ ถ้าจะลงฟอนต์แบบ เอช ดี แบบนั้นอะลงกับตัวเกมลงไม่ได้ครับ ฟอนต์จะเสียครับ อ่ะ อย่างเช่นผมพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ โอ โอ นะครับ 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 มันจะขึ้นครับ ถ้าภาษาไทยก็ทำได้ครับ นะครับฉลากตรงนี้จะทำรอยนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยจะลอยนะครับ <coughs> นะครับ มันจะลอยนะครับ ก็คือสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็ฟอนต์ก็จะเป็นแบบตัวสวยๆ ตัวใหญ่ดี สำหรับคนที่แบบ ยังไงอะไม่ชอบตัวเล็กนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าปรับเป็นภาษาไทยแล้ว ดู minimap นะครับ ดู minimap ตรงนี้นะครับ minimap นะครับ เมื่อทำการปรับเป็นเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ มันจะเป็นตัวเล็กมากครับ เล็กแทบจะมองไม่เห็นครับ นะครับ นะครับ แบะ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 นะครับ นะครับ ทุกอย่างตัวเล็กหมด แต่ก็ดูเรียบไปดีครับนะครับภาษาผมว่าใช้ภาษาอังกฤษดีที่สุดแล้วนะครับ ยู เอส ยู เอส ยู เอส นี่ครับ นี่ครับ บ้านผมที่สกายแลนด์ก็อยู่ในเกมปกติตามชั่วคราวนะครับ ทุกอย่างครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าจะเป็นการรีวิวสกายแลนด์ของสมุสมายขับ นะครับ โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องการเซต Minecraft แก้ไข Texture Pack และแก้ไขตัวเกมให้เป็นแบบของคุณนะครับ อ่ะเอาจากเกมครับ นี่ครับ ตึ๊ก อันนี้คือการแก้ไข Texture Pack ตามปกติ แล้วครับ นี่ครับ นี่เอาต่อครับ นี่ครับ เปิดตัวโฟลเดอร์ของเกม Minecraft ขึ้นมาครับ นี่ครับ เข้าคำว่า bin นะครับ เข้าไปเลยครับ Minecraft ครับ กด Open in WinRAR นะครับ ตึ๊ก นี่ครับ Open มาแล้ว ก็จะมีไฟล์ตาม Texture Pack ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ที่เราต้องสนใจคือตัวนี้ กับ ตัวกดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเรียงไฟล์นะครับ แล้วลงมาล่างสุดเลยครับ นี่ครับ ตัวแพ็คครับ นี่ครับ สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะสนใจนะครับ มีแค่สองตัวเลยครับ ที่ผมจะสนใจไว้ นี่คืออย่าไปสนใจมันครับ ฟอนต์ของ Minecraft ครับ นี่ครับ ลากมันออกมา ลากมันออกมา นี่ครับ เลื่อนขึ้นบนสุดเลยครับ ค่าหาโฟลเดอร์ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ลากมันออกมาครับ ให้สังเกตนะครับ โมแจงครับ ซึ่งกับอันนี้ครับ มันจะเป็นไฟล์เล็กๆ อยู่ในเกณฑ์ขนาดเท่ากัน หรือเปล่า ไม่ทราบนะครับ นี่ครับ และแพ็กตรงนี้ครับ เราจะทำการแก้ไขได้ในส่วนนี้ ไม่ทราบ ผมก็แก้ได้นะ ผมว่าเดี๋ยวลองดูกันครับ อะไรที่คุณไม่เคยทำก็ลองทำดูก็ได้นะครับ มันจะไม่เสียหายครับจริงๆ นี่ครับ เดิร์ดไม้ครับ แล้วก็ M N edit The Physical for Look Minecraft นะครับ Mn Edit นะครับ เวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันหนึ่งจริงๆนะ ตัวนี้เวอร์ชันหนึ่ง นี่ใช่ครับ ตึ๊ก ทำการไปแก้ไขครับ คือลบลบแพ็กไปใช่ไหม นี่ครับ ลากเข้ามาตรงกลางนะครับ แล้ว yes โอเคครับ ตึ้ง เพื่อไม่ทำการเลื่อนเข้ามาครับ มันจะเจอครับแพ็กของเราครับ ตึ๊ก นี่ครับ X กากบาทครับ เข้าตรงมาครับ ไม่ใช่เดอะเกมครับ ครับ มาลองดูนะครับว่ามันได้ไหม ไม่ได้ครับ อ่าฮะ มันไม่ได้นะครับ เราก็อย่าไปสนใจครับ ถ้าเป็น texture pack แบบแยกออกมาสามารถทำได้แน่นอนหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ลบออกไปครับ มันไม่เป็นไรครับ มันไม่เป็นไรนะครับ มันสามารถลบออกได้ครับ เนี่ยครับ ลบออกไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะทำการโหลดขึ้นมาเองครับ แต่ถ้าเป็นแพ็คอะไรพวกนี้ มันจะไม่ลบครับ อย่างเช่น ตัวนี้ครับ มันจะไม่ลบนะครับ ก็คือเราลบไปเลยครับ อ่ะ อย่างของผมผมจะใช้ ตัวนี้ครับ MN นะครับ Features of this นะครับ เราจะใช้อะไรในการแก้ไขครับ ก็คือ Open with ครับ แล้วก็เพนนี่ครับ กดปุ่มนี้ครับ ถ้าเป็น สองพัน Windows เจ็ด นะครับ กดตรงนี้ครับ สองร้อยสิบหก นะครับ สองห้าหก ปรับตรงนี้ออกได้ครับ แล้วก็กลายเป็น สองร้อยสิบหก ครับ โอเคครับ ตึ๊ก นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็กดเซฟแบบ G E N T เซฟเลยครับ นี่ครับ มันจะกลายเป็นรูปภาพนี้ครับ นี่ครับ ลากมันมาครับ มาไว้ตรงไหนก็ได้ หรือเข้าเข้าไฟล์โฟลเดอร์ไปเลยครับ ตึ๊ก โอเคครับ ตามไม่ทันนะครับ ตามไม่ทัน นี่ครับ กด double นะครับ จะกลายเป็นเปิดนะครับ แต่ถ้ากด หนึ่งครั้งครับ มันจะกลายเป็นการแก้ไขชื่อนะครับ แก้ไขชื่อให้เป็น P A C K นะครับ แพ็ก เห็นไหมครับ มันจะการแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ เราจะมาให้คุณดูครับว่ามันแก้ไขเสร็จแล้ว ใช่ในเกมครับ คลิปนี้จะสอนไปแบบเร็วๆนะครับ นี่ครับที่แพ็คครับ เห็นไหมครับ มันคือการแก้ไขแพ็คตรงนี้ครับ คือมันนิ่งครับ ใช่ไหมครับที่แพ็คคือมันนิ่งเวอร์ชันโฟร์ อ่าเริ่มอ่า โอเคครับ MN นะครับ แล้ววิธีการแก้ไข ไอ้หน้าจอตอนเข้าเกมนะครับ ที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ดู นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ โมแจงนะครับ สามารถแก้ไขได้โดย โดยนะครับ ทำตามครับ ไปให้ทันนะครับ ไปให้ทัน คลิปนี้จะสอนไปเร็วๆเลยครับ Open with ครับ WinR ครับ ตรงนี้ครับ ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ทำการโมแจงครับ โมแจงจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ อ่าจะทำแก้ไขครับ อ่า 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 นี่ครับ fail fail นี่ไฟล์เสียงหลักเลยนะครับ ที่ผมไม่อยากจะลบครับ อ๋อ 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 หายไปไหนนะ ตรงนี้นะครับ ลบไปได้เลยครับ นะครับ มาดูตรงนี้ครับ นะครับ ผมจะเลือกไหนในการนี่ครับ ผมจะเลือกอันนี้ MN นะครับ นี่ครับ ลากไปเลยครับ ตรงนี้ครับ MN ปุ๊บ ลากครับ ลบโมแจงอันเก่าทิ้งครับ ตึ๊กโอ้ yes ครับ แต่นี่ครับทำการแก้ไขภาพนะครับ ทำการพิมพ์ว่า M O J A N G นะครับ โมแจงครับ X ออกครับ X ออกครับ X ออกครับ ไม่ใช่ the game ครับ เห็นไหมครับ มันจะกลายแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ คลิปนี้ก็จบแบบง่ายๆ รวดเร็วทันใจนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่เกี่ยวครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ